มาออกแล้วขณะน,นี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำนุม่มแสนคมเป็นตัวที่สองผม,มรัตาตาที่สามคุณเลืองฤทธิ์ที่สี่ชัยมังกรที่ห้าที่โค้งป้ายเก้าขวัญชีวาเป็นตัวนำมืมันตะตาเป็นตัวที่สอง หนุ่มแสนคมที่สามชัยมงกลที่สี่คุณเลืองลิเทีที่ป้ายแปขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่โอมรันตาาเป็นตัวที่สองชัยมงคลที่สามคุณเลืองลิที่สีคุณครูใหญ่ที่ห้าที่โคป้ายขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยชัยมงคลถัดไปเป็นคุณครูใหญ่ ที่ไปออกจากทางส้งขวัญจีวาเป็นตัวนำใชัยมงคลยังเป็นตัวที่สองค,คุณครูใหญ่เริ่าเมย์กัมนมาขณะนี้ขวัญจีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยชัยมงคลขณะน,นี้ที่สยาเป็นตัวนำล้วย มาออกแล้วขณะน,นี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำนุ่มแสนคนเป็นตัวที่สองผมรันตาตาที่สามคุณเลียงฤทธิ์ที่สี่ชัยมังกรที่ห้าที่คองป้ายก้าขวัญชีวาเป็นตัวนำคมรันตาตาเป็นตัวที่สอง หนุ่มแสนคมที่สามช้แมงกรที่สี่คุณเลืองลิตรที่ป้ายแปดขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่โอมรันตาาเป็นตัวที่สองใช้แมงกรที่สามคุณเลืองลิตที่สี่คุณครูใหญ่ที่ห้าที่โค้ายจุดขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยใช้แมงกอนถัดไปเป็นคุณครูใหญ่ ที่ไปออกจากรางส่งขวันทีวาเป็นตัวนำชัยมงคลยังเป็นตัวที่สองค,คุณครูใหญ่เล่าเมย์ขึ้นาขณะนี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ดีตามด้วยชัยมงคลขณะน,นี้ทิศสยามเป็นตัวนำแล้วท